ใช่ครับ iOS ไอระบบรักษาความปลอดภัยเขาเยอะกว่า Android อีก ตอนนี้เปิดเปิดเฉพาะ
โอ้โห
Android เนี่ยโปรยังไม่มีเลยนะ
เขาจ่าย โอ้โหเขาจ่ายเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห ไอ้กอล์ฟก็จ่ายเท่ามึงแหละ รัก Maser เท่ากับรักลุนตู่ เดี๋ยวก็ตบปาก ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะ ช่องผมไม่สนับสนุนการเผด็จการนะ ปั่นเลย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 
ช่องมึงคุยช่องมึงคุยเรื่องการเมืองเหรอ
ไม่คุย
นี่เดี๋ยวกูเองนะมึงดูด้วย
มึงดูจ้ะ
ดูด้วย
ดูจ้ะ
กูกูต่อให้โอ้โหไอ้ไม่เอาละ อีลินอีลิน
โอ้ผีอีลิน
อีลินอีลินอีลินไปนู่นแล้ว
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกโอ้ยกระตุก
มันกระตุกตอนที่อีลินมันจะเฟดมามันมันจะกระตุกนะ
สรรหาใช้กระตุกใส่ผมนะ
<laughs>
ไม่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  สรรหาใช้แหลกสวิตใส่ผมนะ
การที่ผมนั่งปั่นไฟแบบสวยๆเนี่ย ผมจะแรงขึ้นไหม
หลุดหลุดหลุดฆาตกรเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
โอ้โหทันโฟเบีย
โอ้ยฆาตกรตัวนี้มันเล่นตัวอื่นมาก่อนว่ะ
โอ้โหเดือดเจียกเดือดเจียกอีกแล้วเดือดเจียก
มันมีธนาโนโซโบลเคียด้วยว่ะเกินไปเปล่า
เดือดเจียกกดไวนะ อุ้ยแหลกไอ้ผีมาใกล้แล้วแหลก
แหลกจริง
กูจะเชื่อเลย
มือถือแรงแค่ไหนผีตัวนี้เข้ามาใกล้ก็แหลกหมด
เฮ้ยทำไมวะ
น่าจะเป็นบั๊กอยู่นะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่ง report ไปที่ผู้พัฒนาเกมให้นะครับผม
ใช่
โอ้โหสองทูแท็บ
โอ้โห
เฮ้ยโดนห้องวีอะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเจอ
Discovery Channel ไปก่อน
เจออะไรลาเลียว่ะ กูปั่นไฟแบบไม่มีอีโก้
เฮ้ยไม่ทัน โดนห้องวีเลยอ่ะ
ปั่นไฟแบบไม่มีอีโก้
เพราะด่านนี้มันห้องวีมันอยู่ตรงกลางอยู่แล้วนะ
เอ้ากด skill check ไม่ติดเฉย ไอ้ก๊อฟเครื่องมึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
จะเสร็จแล้วเนี่ยต้องฝืนต้องฝืนกับน้องเลีย
ฝืนฉันจะฝืนหัวใจ
น้องเลียเลียเลีย น้องเลีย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 
ได้ไหมแล้วก๊อฟจะฝืนความรู้สึกของก๊อฟได้ยังไง
ไอเจ เวลาเล่นเกมมึงอย่าร้องเพลงสักครั้งได้ไหมวะ
กูไม่อยากให้เพื่อนกูเครียดไงกูเพิ่มอารมณ์สุนทรีให้เพื่อน มึงเข้าใจไหมเราทุกคนเราต้องมีอารมณ์สุนทรี
ใครมี Borrowed Time ไปช่วยดิ
ชนใดไม่มีดนตรีการในหัวใจชนนั้นย่อมไม่ใช่มนุษย์ มึงเคยได้ยินคำนี้ไหม
ตอนนี้ผมปรับภาพระดับสูงอยู่นะครับทุกคนว่ามันเหมือนในคอมเลยไหมเนี่ย
ทุกคนครับผมปรับภาพระดับ ultra อยู่นะช่องผมอ่ะ
อัลต้าส้นตีนอะไรมึงปรับระดับแค่ระดับต่ำ
โอ้แย่แล้วไอ้ก๊อฟ กูโดนลืมตีเท่ากับอะไร คิดว่ากูจูงไม่ได้อะมาลินอ่ะ
ไปครับที่รัก ไปครับเบบี
อุ้ย
กูบอกเลยเอ้ยน่าจะมีแทงหลังปะ แหมไอสัตว์กลับมาซ้ำอย่างไรเลยนะ ฆาตกรผีเป็ด
ฆาตกรผีเป็ดเออจะมาฆ่า
ฆาตกรอีลิน
ฆาตกรไอ้ก๊อฟรีฮิวกูที่ข้างหลังมึงอ่ะ
โอ้โหผีไล่ฆ่ากูจะให้กูฮิว
มันกลับไปแล้วมันกลับไปบ้านใหญ่หัวใจว้าวุ่นแล้ว
ใครที่มี Borrowed Time ทำไมถึง
กูเดี๋ยวกูไปช่วยเองเมื่อกี้กูแบบติดธุรกิจอยู่ <laughs> มึงเล่นเกมมึงอย่าใส่อารมณ์ไปก๊อฟ
โบโลทงโบโลทามไม่พกหรอก
จำคำ จำคำที่โซโฮสอนได้ไหมที่อเมริกาตอนที่เราแข่งรอบที่ตึงที่สุดอะเราอย่าเล่นเราอย่าเล่นด้วยอารมณ์ เราต้องเล่นด้วยแผนที่เราฝึกกันมา
กูใช้ อี คิว เล่น น้องโดนซ้ำนะมึงเห็นไหม
กูเห็นแต่กูกำลังจะไปช่วยไง ไปไม่ได้ว่ะ
กูไม่มีโบโลกูดึงมาก็ตายอีกทีนี้
มันอยู่ข้างหน้ากูเลยเนี่ย
มึงแลกเฟสไปก่อนดี
กูมากูมา ผีเจอกูไอ้ก๊อฟ
มึงต้องแลกมึงต้องแล้วใครจะดึงล่ะทีเนี้ยถ้าแม่งกลับมา
ผีเจอกูไรลาเลียได้ไหมไรลาเลียได้ไหม
โอ้ไอเลียมึงไม่ช่วยเพื่อนเลยไอเลีย
โอ้ยเฮ้ยยัดไม้มาโดนกู
เจ็บหนึ่งเท่ากับเจ็บเท่ากับตายเลยนะถ้าเจ็บอ่ะ จูไม่ได้เลยนะ กลับไหมเจกลับไหมกลับไหม
มันเฟดตามกูกูไม่รู้มันไปไหน
มันแม่งกลับมา
โอเคไลลาเลียสวย
พาไม้เลยพาไม้เลย
ไอ้ก๊อฟมันกลับไปแล้วมันกลับไปบ้านใหญ่แล้ว มึงอยู่ไหน
โอเค ไม่รู้ว่าแต่ว่าจะรอดป่ะนะ
ไอ้ก๊อฟกูปั่นอยู่รถเหลืองนะกูปั่นอยู่รถเหลืองนะมาได้นะ
กูกูกับ
โหธานาสี่
ตีกูเลย ลำบากยากเย็น
แสนเข็นเหลือเกิน ลากลงห้องวีแบบ e-sport
เออมันก็แลกกันไปกูไม่กลัวตายหรอก
ใช่ชีวิตคนเราอย่าไปกลัวตายเกิดมาหนึ่งครั้งอะ
พี่อะว่าไงคำน้องเจ้าฟ้าที่น่ารักของพี่
ไอ้ก๊อฟดูให้หน่อยดิเพื่อนเพื่อนทำอะไรอยู่เพื่อนอยู่ไหน
เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่ไม่ได้พูดคำหยาบนะ
เพื่อนอยู่ตรงไหนก๊อฟ
ฮิวกันอยู่อยู่ อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยวคนที่ฮิวอ่ะลงลงลงไปช่วยนะ กูปั่นอยู่กูเจ็บมาก
กูกูไม่ไม่กูมีแทงหลังเอาใครมาช่วยก็ได้
เจออะไรลาเลีย
เนี่ยเกมเปิดมาเป็นชาติแล้วไม่ยอมใส่แทงหลัง
เอ้าอะไรลาเลียลากมาใส่กูอีก แย่ละ
ช่วยฉันช่วยฉันช่วยฉัน
ไอ้ก๊อฟน้องน้องลงไปแล้ว
น้องลงมาหาพี่ที่
ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ที่ข้างล่าง โอ้โหนี่ไงคนมี Borrowed Time กูมีแทงหลังไปไปก่อนไปก่อนเลยฆาตกรแก้ฟังอยู่แม่งเอ้ย เฮ้ยหมวย
มาฮิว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  ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน กูกำลังฮิวนะกูกำลังฮิวกับเดอะไวนะไอ้ก๊อฟ regroup อยู่
มาที่เล่นในคอมเหรอภาพสวยเหมือนในคอมเลยเห็นไหมผมบอกแล้ว
โอ้โหอวยเกินอวยเกินอวยกันเกิน
อวยอะไรครับมันก็ภาพสวยจริงๆนี่นะ
ใช่ก็เก่งภาพสวยเขาแบบเหมือนยก พี ซี มาไว้ในมือถือเลยนะ
มึงฟังกูเหรอฆาตกรเปรตแหมไอเว่นยกจังยกจัง
ไอ้ก๊อฟใจเย็นนะจ๊อบใจเย็นนะ
เดี๋ยวกูแอดเพื่อนไปเลยนะ
ไอ้คนไม่มี perk นี่ก็ กูรู้แล้วตอนที่กูต้องรอห้องอ่ะกูต้องเอา perk อะไรมาปิดเอาไว้ปะ ไม่งั้นมันแอบดู stream นะ มันจะเห็นมันมันจะเห็น perk perk ของเพื่อนเราด้วยเว้ย ไอ้ตรงไอ้ตรงที่มันเข้าล็อบบี้ห้องอ่ะกูต้องเอาอะไรมาปิดเอาไว้
กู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 ไม่มีกัดเสียงเนี่ย
มาฮิวมาฮิวมามาปั่นมาปั่นมาปั่น ไอ้ก๊อฟมันเดือดนะผู้เล่นสายเดือด
เล เลเวลขอดูตรงไหนเลเวลขอดูฮะ เลเวลขอดูอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวออกเดี๋ยวจบเกมก่อนนะครับ
ผู้เล่นสายเดือดดาน เดี๋ยวไว้ตามมานะเครื่องนี้ตามมาตามมาเดี๋ยวไว้ตามมาตามมา
Device
ตามมาตามมาตามมา
งานที่พี่มอบหมายให้น้องจาฟาไปทำเสร็จหรือยัง
เฮ้ย
ถ้าทำช้าจะลงโทษ
หุย ตามมาตามมาปั่นเลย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 
ฆาตกรเขาไม่ได้ฟังนะไอ้เจ
เขาไม่ได้ฟังไอ้ก๊อฟมึงอย่าคิดว่าคนอื่นเขาแบบ
แต่เขาชื่อหมอลำแต่เขาชื่อว่าหมอลำสเต็ปแปดนะไอ้เจ
หมอลำสเต็ปแปดไอ้นี่ฟังนะฟังฟังทุกไลฟ์นะ ปั่นไฟแบบไม่มี economic
มึงหาว่าน้องก็เหรอเดี๋ยวนี้
นี่ไงมาแล้วนี่ไง
<laughs>
ไอ้ชี้ขาดอก
โอ้โหมึงนิ้วเปรี้ยนะ
นิ้วเปรี้ยนิ้วเปรี้ยขาดอก
มึงคิดดูดิเดี๋ยวไว้ที่อุ้มอุ้มเอาอุ้มเอาอุ้มเอากูล้มไม่อุ้ม แม่ง
คนเราก็ต้องมีการอ่านเกมหรือเปล่าไอ้ก๊อฟ
กูปวดขี้อีกแล้วเลยเนี่ย
คนเราก็ต้องปั่นปวดขี้อีกแล้วเลยไง เฮ้ยเดี๋ยวไว้จุคมเกินไหวก๊อฟ
เดี๋ยวเจียกเฮ้ยไปบังน้องหน่อยดิ
เฟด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 อย่าวิ่งทางตรง
น้องตายแล้วนะ มึงยังไม่โดนแขวนเลยมึงกลัวตายอะไรขนาดนั้น
กูวิ่งชอกูวิ่งซูนอยู่กูวิ่งซูนอยู่
มึงมึงเอามือดึงหลังมันไว้เลยผีอะ
กูวิ่งซูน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 
เล่นเน็ตบายแล้วปวดขี้นะ
มันเกมมันกดดันไงมึงต้องเข้าใจ
โอ้โหน้องตายแล้วไอ้เจ
โอ้เดอะเจี๊ยกเดอะเจี๊ยกกูไปแล้ว
มึงช่วยชีวิตน้องไม่ได้นะ
ก็กูบล็อกให้แล้วเมื่อกี้มึงไม่เห็นเหรอตัวกูเจ็บอ่ะ ไอ้เปรตนี่นะโทษกูจังเลย
มึงยังมึงไม่อยากโดนแขวนเพราะมึงอยากแรงขึ้นนะกูรู้แล้ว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 
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูเล่นแบบรัดกุมกูเล่นแบบรัดกุม
กูรู้แล้วกูรู้แล้วอุ้ยโอ้โหโนวันพอดีเหรอ
ไอ้ก๊อฟ กูมีกูมีกุญแจ
เปิดดิเจมันไล่โอ้โห มึงจะไม่ช่วยเพื่อนอีกแล้วใช่ไหม มึงเปิดรอไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูหา
ไม่ช่วย ช่วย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 
เดี๋ยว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 กูหารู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 แถวนี้เฮ้ยเจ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 เมเทพเมเทพอยู่ตรงนี้มีกุญแจไหม
โนวันมันยังไม่มีเลย อะไร มีมีมี
นี่แหละเมเทพตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไลลาเลียมาดิไลลาเลีย อุ๊ยไอ้ก๊อฟมาฮิวกูก่อนดิไม่มีโนวันตรงประตูตรงไหมแก
เออ
เฮ้ยทำไมตรงนี้มีโทเทมไฟวะ เฮ้ย อะไรอะ
ไหนวะประตูเมื่อกี้
นี่ไงอยู่ในเมสนี่ไง
กูเอา กระเป๋าพยาบาลฟาดหัวสักที
ไอ้ก๊อฟมึงเห็นมึงเห็นโทเทมไฟเกิดไหมข้างๆกูน่ะไอ้ตรง
มันโทเทมไฟกลืนกินความหวังหรือเปล่า
โทเทมไฟที่พังไปแล้วอ่ะ
ก็มีคนมีคนถอนพอดี
อ๋อกูถอนพอดีใช่ไหม
อืม ไอเจเมเทพซ้ายมือกูนะ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย มึงจะช่วยน้องไหมเนี่ย
ช่วยดีช่วยดีช่วยดี
ช่วยแต่ไปเจไปเจ
แต่ถ้าเกิดมันไล่กู
เข้าไปเข้าไปเข้าไปกูกดตายยากไปรอก่อนเด้อ ไอเจเจเจ
ไอ้ก็ไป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 
ว้าวเหี้ย ป้าพ่อหมอไอ้พ่อหมอไอเจ ไอเจลองดิ
ไอ้เหี้ยก็มึงจะพักทำอะไรล่ะมึงจะพักทำอะไร แล้วมึงจะยืนทับหลุมทับส้นตีนอะไรกูกดไม่ได้ มึงจะยืนทับหลุมทำไมก๊อฟกูไม่เข้าใจ กูจะเปิดหลุมมึงมายืนทับหลุมตัวกูมันก็หิวให้มึงสิ
Can you speak English?
Yeah, I can speak English, man.
กูลบหนึ่งเลย
มึงใช้สูตรโซโฮนะยืนยืนปิดหลุมมานะ
กูฉลับมาข้างๆแล้วเหอะไอสัตว์
สลับข้างๆอะไรตัวกูวิ่งไปหิวมึงอยู่
เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆเลยมีเพื่อนอย่างนี้
กูเหนื่อยใจมึงอะยืนปิดหลุมเอาไว้ เหนื่อยใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน